سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอเตือนตัวผมเอง และพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย ให้มีความยำเกรง ให้มีความตักวาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ เพราะการตักวาหรือว่าการยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเสบียงที่ดียิ่งที่จะนำพาเรานั้นไปสู่สวงสวรรค์ขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ เราอาจจะเพลิดเพลินกับในสิ่งที่เป็น อยู่ในโลกดุนยา เราอย่าให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นการใช้ชีวิตในโลกดุนยาที่เรากำลังเพลินอยู่นั้น เป็นเหตุที่ทำให้เราลืม สิ่งที่เป็น ความสำคัญแห่งหลักการศาสนาของเรา เป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นลืมการรำลึกถึงวันอาคิเราะห์ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวเอาไว้ในสุเราะห์ อันอามเอาไว้ว่า วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลาละอิบูวะละ การใช้ชีวิตในโลกดุนยานั้นไม่ใช่อะไรเลย อิลลาละอิบูวะละ เว้นแต่มันเป็นการละเล่นและเป็นการเพลิดเพลินเท่านั้น วะลัดดารุลอาคิเราะห์ คอยรุลลิลลาซีนะยัตตะกูน และแน่นอน โลกอาคิเราะห์ หรือว่าโลกหน้านั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มีความตักวาสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัฟลาตะกีลูน ทำไมพวกท่านไม่ใช้ปัญญาไต่ตองกัน องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้ย้ำเตือนเราว่าการใช้ชีวิตในโลกดุนยาเป็นการเพลิดเพลินเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราอย่าทำให้การใช้ชีวิตในโลกของดุนยาของเราเนี่ยทำให้เราลืมอามันหรือทำให้เราลืมสิ่งที่เป็นความสำคัญในศาสนาหรือหลักการของเรา วันนี้นะครับ เราอาจจะรู้ว่าเรากำลังอยู่ในเดือนซุลกออดะห์ และ เดือนที่มีความสำคัญอีกเดือนหนึ่ง กำลังจะมาถึงเรานั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย เรารู้เดือนซุลกออดะห์เดือนซุลฮิจญะห์ แต่บางทีเราอาจจะลืมไปว่า เดือนซุลกออดะห์ซุลฮิจญะห์นั้นเป็นหนึ่งในบรรดาเดือนที่เป็นเดือนต้องห้าม แน่นอนพี่น้อง สิ่งที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเรานะครับ ในการทำความผิดในเดือนต้องห้าม จะต้องมีความสำคัญอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปคุยถึง เดือนต้องห้ามพี่น้อง การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานะครับสิ่งที่จะทำให้เราหลงลืม สิ่งที่จะทำให้เราเพลิดเพลินในโลกดุนยามากที่สุดนั้นนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า หะดีษบทนี้เล่าจากท่านอบี ซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบีซะอีดได้กล่าวว่า กอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่า อินนัดดุนยาฮุลวะตุนคอดิเราะตุน แท้จริงแล้ว โลกดุนยานั้นเป็นโลกที่ มีความหวานชื่น ความหวานตรงนี้พี่น้องท่านนบีกำลังเปรียบให้เราได้เห็นว่า มันสอดคล้องกับจิตใจสิ่งที่เป็นอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราสบาย เราจะชอบมันคอดิรอตน คอดิรอตนตรงนี้นะครับ อุลามะได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้สายตาของเราเนี่ยมองในโลกดุนยาแล้วเกิดความรู้สึกสบาย แปลง่ายๆว่า โลกดุนยาเป็นโลกที่มีความสวยงาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อมาอีกว่า วะอินนัลลอฮะมุสตัคลิฟุกุมฟีฮา แท้จริงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ได้ ทรงให้เราท่านทั้งหลายนั้นมาเป็นตัวแทนที่อยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ ฟะยันซุรุไกฟะตะ มาลูน และพระองค์จะทรงดูว่าเราเนี่ยจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างไรในโลกดุนยา พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย ใน สิ่งต่อไปนี้นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอก กับเราถึง สิ่งที่เป็นสาเหตุหลัก โดยส่วนใหญ่แล้วที่จะทำให้เรานั้น ลุ่มหลงหรือเกิดฟิตนะห์ในโลกดุนยาที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟัตตะกุดดุนยา พวกท่านทั้งหลายจงระวังโลกดุนยาให้ดี วัตตะกุนนิซา และพวกท่านทั้งหลายจงระวังสุภาพสตรีให้ดี คำว่านิซาตรงนี้พี่น้อง หมายความว่าเป็นภรรยาของเราก็ได้ หรือเป็นหญิงทั่วไปก็ได้ทั้งสองอย่างครับ ภรรยาหมายความว่าไง คนที่ทำงานศาสนา บางทีอาจจะได้เงินเดือนไม่มาก แน่นอนครับคนที่เป็นผู้นำจะต้องจ่ายนะฟะกอฮ์ให้กับคนที่เป็นภรรยา จนกระทั่ง ถูกบีบบังคับให้เลิกทำงานศาสนานี่คือหนึ่งฟิตนะห์ ที่ เกิดขึ้นจากภรรยาหรือผู้หญิงนะครับ คนที่เป็นคนทำงานศาสนาที่ได้เงินเดือนน้อย และถ้าหากว่าภรรยาต้องการเงินเดือนมากแน่นอนเราถูกบีบ ให้เลิกทำงานศาสนาท่านนบีว่าระวังให้ดีนะครับนะเราต้องมีอีมานมีศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดี และอีกนัยยะหนึ่ง ก็หมายถึงบรรดาสตรีทั่วไป เพราะเพราะอะไรครับ ฟะอินนะอัวลฟิตนะติฮิ ฟะอินนะอัวลฟิตนะติบันีอิสรออีล กานัตฟินนิซา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงแล้ว ฟิตนะห์ หรือความวุ่นวายแรกในยุคบันีอิสรออีลก็คือเกิดขึ้นจากผู้หญิง ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย หะดีษบทนี้เนี่ยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซิกรุล คอสบะดันอาม ถ้าเรามองในหลักวิชาการอุซูลุลฟิกนะครับ การกล่าวสิ่งที่มาจำกัดความหลังจากกล่าวสิ่งที่กว้างๆโดยรวมนบีกล่าวถึงฟัตตะกุดดุนยา จงระวังโลกดุนยานบีกล่าวโดยรวม และนบีมาจำกัดความด้วยกับฟัตตะกุนนิซะ จงระวังผู้หญิง ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นการเรียกว่าการ กล่าวสิ่งที่จำกัดหลังจากสิ่งที่กล่าวสิ่งที่ กว้างๆมาเพื่ออะไรครับลีซิยาดะติตตะฮซีร เพื่อ เป็นการเพิ่มการระวังให้มากพี่น้อง นะครับ เป็นการระวังให้มาก เพราะ บิอันนันฟิตนะตะบิฮินนาบินอะซอมิลฟิตนิดดุนดุนยาวี เพราะว่า ฟิตนะห์ ที่เกิดขึ้นจากสตรีนั้นนะครับ เป็นฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกดุนยา เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราอาจจะทราบกันดีว่า ไม่ว่าลูกหลานก็ดีทรัพย์สินของเราก็ดีอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินในโลกดุนยาแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้เราลุ่มหลงในโลกดุนยาอย่างมากเลยก็คืออันนิซะ มีชาวสลัฟนะครับอุลามะสลัฟ ได้กล่าวว่า มันอารอฟัดดุนยาฮักกะมะริฟะติฮา ใครก็ตามนะครับ ที่รู้จักดุนยาอย่างแท้จริง ฮะกอรอฮาวะอับฆอดฮา เขาจะไม่ให้ค่ากับดุนยาพี่น้อง ใครก็ตามนะครับที่รู้จักดุนยาอย่างแท้จริง เขาจะไม่ให้ค่ากับดุนยาและเขาจะ เกลียด โลกดุนยา วะมันอารอฟัลอาคิเราะห์ วะอิซมะตะฮา และใครก็ตาม ที่เขารู้จักโลกอาคิเราะห์และความยิ่งใหญ่ของมันอย่างจริงนะครับ รอกีบะฟีฮา เขาจะมีความปรารถนาที่จะกลับไปโลกอาคิเราะห์ พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย การที่เราใช้ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยนะครับ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามว่าให้เรามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดี องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวว่าวะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ พวกท่านจงแสวงหาสิ่งซึ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกท่าน ในโลกอาคิเราะห์ หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ดี ที่พระองค์ได้ประทานให้กับเราท่านทั้งหลายในโลกดุนยานี้เนี่ยจงแสวงหามันเพื่อความโปรดปรานองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ บริจาคในหนทางขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรามีชีวิต สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราทำอย่างไรเพื่อแสวงหาความโปรดปรานต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ และพระองค์บอกว่าวะลาตันซานะซีบะกะมินัดดุนยา และพวกท่านทั้งหลายก็จงอย่าลืมส่วนของพวกท่านที่อยู่ในโลกดุนยา เสื้อผ้า อาหารการกิน พระองค์ไม่ได้ห้ามพระองค์บอกว่าอย่าลืมส่วนที่เป็นส่วนของพวกท่าน ที่อยู่ในโลกดุนยานะครับ ร่างกายของเรา เราก็ต้องการการพักผ่อนไม่ได้ทำอามัลอิบาดะห์ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้เราทั้งหลายนั้น อย่าลืมนะครับ ในการที่มองถึงความสำคัญ ของหลักการศาสนาของเรา ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย เราทราบไหมครับว่า อามัลอิบาดะห์ที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงสั่งใช้ให้บ่าวของพระองค์ได้ทำนั้นเนี่ยนะครับ บางทีนะครับ วะลัมอันนะมุฎอฟะอะตันอัจรลิลอามาล ตะกูนุบิลอัสบาบ พึงทราบเถิดว่า อามัลอิบาดะห์ ที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ให้เราปฏิบัตินั้น มันจะทวีคูณได้ บิ บิลอัสบาบด้วยกับเหตุต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ ชัรฟุลมาการ เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในสถานที่ที่มีความประเสริฐ แน่นอนอามัลอิบาดะห์นั้นจะทวีคูณในเรื่องผลบุญพี่น้อง เช่น ในมัสยิดิลฮารอม ในมัสยิดอันนบวี ใครละหมาดในมัสยิดนบีหนึ่งเวลานะครับ จะได้ หนึ่งพัน ความดี ใครละหมาดมัสยิดฮารอม หนึ่งเวลาหนึ่งวักตูจะได้ หนึ่งแสน ความดี อันนี้เป็นการ เพิ่มในด้านสถานที่ สอง ชัรฟุซซามาน อามันอิบาดะห์ของเราจะทวีคูณจะเพิ่มพูนผลบุญได้ ก็ด้วยกับ สถานที่เวลาที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมานะครับ เช่นเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์กำหนดเดือนรอมฎอนว่าเป็นเวลาที่ดีเป็นเดือนแห่งความดี และ สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลายในมุมกลับกันพี่น้อง เดือนที่เป็นเดือนต้องห้าม เดือนที่เป็นเดือนอัชฮุรุลฮุรุมนะครับ อัลลอฮ์ห้าม ทำในสิ่งที่เป็นความผิดบาปต่างๆแน่นอนนะครับว่าองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามเฉพาะสี่เดือนนี้เท่านั้น อัลลอฮ์ห้ามทำความผิด หรืออัลลอฮ์ห้ามทำบาปในทุกเดือนนั่นแหละ แต่สี่เดือนนี้มีความสำคัญอย่างไร องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮิสนาอะชะรอชะฮรอ แท้จริงแล้ว จำนวนเดือนต่างๆนะครับณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีสิบสองเดือนด้วยกันแปลว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้กำหนดมาแล้วว่า เดือนในรอบหนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองเดือน ฟีกิตาบิลละห์ในคัมภีร์ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เยามาคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎอ ตั้งแต่วันที่พระองค์ได้สร้างฟ้าและแผ่นดินมา มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม จากสิบสองเดือนนี้พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย มีอยู่สี่เดือนนะครับที่เป็นเดือนต้องห้าม ซาลิกัดดีนุลกอยยิมนี่คือศาสนาที่เที่ยงตรง ฟาลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุม พี่น้อง ตรงนี้เนี่ยนะครับ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟาลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุม พวกท่านทั้งหลายจงอย่าได้ซอเลมตัวของพวกท่านอย่าได้อาธรรมตัวของของพวกท่านด้วยกับการทำความผิด ด้วยกับการทำบาป ในเดือนต้องห้ามต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ฆ่าฟันกันก็ดีในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคญาฮิลียะห์นะครับห้ามในการที่จะทำการสู้รบกันรวมถึงความผิดต่างๆพี่น้อง ในสี่เดือนนี้พี่น้อง มีสามเดือนที่เป็นเดือนที่ติดต่อกัน ซุลกอดะห์ ซุลฮิจญะห์ มุฮัรรอม สามเดือนนี้เป็นเดือนฮารามที่มีการติดต่อกันและอีกหนึ่งเดือนก็คืออยู่กลางปีก็คือเดือนรอญับพี่น้องนะครับ ท่านกอตาดะห์ ท่านกอตาดะห์นะครับได้ อธิบายฟาลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุมตรงนี้เอาไว้ว่า อินนัซซุลมาฟิลอัชฮุริลฮุรุม แท้จริงแล้ว การซอเลมหรือการอาธรรมตัวท่านเองการทำความผิดในเดือนต้องห้ามนั้น อะซอมุคอตีอาเตน เป็นการ ทำความผิดที่ยิ่งใหญ่ ท่านกอตาดาบอกว่า ใครที่ทำความผิดในเดือนต้องห้ามพี่น้อง ความผิดของเขาก็จะทวีคูณเช่นเดียวกัน องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้ ให้เรานั้นนะครับอยู่ในเดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามอัลลอฮ์ห้ามเราในสิ่งที่จะเป็นความผิดต่อหลักการศาสนาต่างๆในมุมกลับกันพี่น้องในเดือนต้องห้ามนั่นเอง อุลามะได้กล่าวว่า ใครก็ตามแต่นะครับที่ทำอามัลอิบาดะห์ที่เป็นคุณงามความดี ความดีของเขาก็จะทวีคูณอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น อยากให้เราทั้งหลายนั้น ตระหนัก ถึงสิ่งที่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในหลักการศาสนาของเราอย่าให้การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้เนี่ย ทำให้เราเพลิดเพลินจนกระทั่งจนกระทั่งเราลืม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซา วัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.